สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรณา ใจจำนง รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วที่
ระหว่างวัน
สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวปราณีมานาบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้นางสาวสุธาทิพย์ชัยอุดม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสระแก้ว ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่มอบใบรับรองให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่ผ่านเกณฑ์โครงการโรงงานสีขาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตพื้นที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวปราณีมานาบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้วครั้งที่สี่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านชุมทอง ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว และได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแปลงเกษตรต้นแบบของนายเฉลิม บุญรักษา ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ